ฮัลโหล
อย่าเพิ่งฮัลโหลสิไม่มีคนมาเลย
ฮัลโหลแล้ว เอ้ยมันมีคน อ้าว
ไม่มี
แล้วมันบอกให้ finish คืออะไร
มาละอัน ใช่เดี๋ยวนี้คนจะเข้ามาช้ามาก
งง นี่มันติดหรือยังเนี่ย
ติดแล้วแต่เดี๋ยวเอามาแล้วนี่ไงหนึ่งคนเพิ่งจะเห็นเรา
<laughs> ตอนนี้มาทำงานที่เซ็นทรัลลาดพร้าวค่ะ มากับคุณหวานเจี๊ยบๆค่ะ ก็จะเดินไปดูคอลเลกชันใหม่ของของคริสค่ะ ของซาบีน่าชื่อว่า Kiss Cris หลายคนคงเห็นแล้ว Promise ว่าจะลงรูปทุกวัน เดี๋ยววันนี้ลงดีกว่า ร้านอยู่ไหนนะเซ็นทรัลลาดพร้าวชั้นใต้ดินค่ะ พี่คริส สวัสดีค่ะ ฮัลโหล Vietnamese นี่ไงก็บอกให้ไลฟ์ มีคนบอกให้ไลฟ์ใน Facebook ก็ไลฟ์ใน Facebook แล้วนี่ไงอ่ะเจอแล้วค่ะ เจอแล้วค่ะซาบีน่าหน้าร้านเป็นของเราเลยอ่ะ ตัวนี้น่ารักมากพูดเลย พูดจริงๆ ชอบมากวินมหลุด ขออนุญาตเอ่อแต่งตัวให้หุ่นนิดนึงนะคะ นี่คอลเลกชันใหม่ของเราคอลเลกชันใหม่ของเรา ให้ดูทีละอันเลย น่ารัก แต่ทุกตัวจะมีเสื้อแล้วก็กางเกงในให้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นเอวสูง โอ้ตอนทำต้องขอบคุณทีมดีไซเนอร์เป็นอย่างมาก น่ารักอ่ะ อันนี้น่ารักมาก ชอบมาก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  มันเป็นแบบฉลุด้วยนะยูดูสิอ่ะอ๋อมีคนถามว่ามีชุดนอนหรือเปล่า ชุดนอนก็มีค่ะ อยู่ๆดูชุดนี้ดีการแสดงมาก มีอย่างนี้ด้วยอ่ะ <laughs> ชุดนอนก็มีค่ะ แต่พี่เขาแขวนไว้ตรงไหนนะ นี่ไงชุดนอน ชุดนอน ชุดนอน ชุดนอนก็จะเป็นจัมสูทแบบตามที่คริสทำเป็นเขาเรียกว่า signature ทุกคอลเลกชันใส่สบายมาก มีอันนี้ด้วยค่ะ ที่ปิดตา <laughs> น้องฟูฟูก็มา อันเนี้ยแซ่บมากพูดเลย อ่ะ
ยัง ประมาณสิบนาทีก็คง
ไปหาไปหาพี่เซลก่อน สวัสดีค่ะไลฟ์อยู่ค่ะ ฝากคริสคอลเลกชันด้วยนะ
ได้ค่ะ สวยมาก
อ่ะอันนี้ อันนี้เป็นพี่พี่เซลที่อยู่ที่ร้านซาบีน่าสาขา
เสื้อไหนคะ
ค่ะเช็คอินเลยค่ะ
พี่ซื้ออันไหนอ่ะ ฮะ อ๋อไม่ใช่เขาเขา
คือคนละรุ่นอันนี้อันนี้ต้องการแบบชิดชิด
ที่คนละรุ่น เออ
ต้องการแบบชิดชิด
ชิดชิดเหมือนชมค่ะเงี้ยเหรอ ถ้าดู
สวยมากเป็นเชลที่สะดุดตาตะการตา
อยู่ดูชุดนอนของไอก่อน
ชุดนอนที่ไม่ได้นอนน่ะเหรอ
<laughs> นอนได้นอน คือแบบอาจจะโดนสะกิดบ้างแต่ได้นอน <laughs> น่ารักอ่ะ พี่หวานถ่ายรูปให้หน่อยอ้าวโทรศัพท์ใช้งานอยู่ทำไงดี
นี่ไงโทรศัพท์ฉันไง
พี่ถ่ายให้หน่อย แล้วหนูต้องอ่ะงั้นฝากพี่ถือนี้
อ๋อ
ถือไว้เฉยๆไม่รู้จะถือไว้ตอนไหน อยากเข้าไปอยู่ในตรงนั้น
ไม่ได้มันเห็นอันนี้อยู่ตรงกลางแล้วทำแบบ เออ
อยากให้เห็นภาพของลูก อย่างเงี้ย ได้ยัง
มาแล้ว อ๋อจะอ๋อสวัสดี
มันเป็นเพลงของเอิ่ม Mermaid ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ เป็นเพลงของของละคร Mermaid ใช่ไหมคะเมื่อกี้นี้
Legend of the Blue Sea ผัวพี่เล่นเองค่ะลีมินโฮ
ซึ่งลีมิน
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวก่อน
อะไรคะ อะไรคะ
ทุกคนคะ ทุกคนเห็นหน้าหวานตอนนี้ทุกคนจะต้องทราบว่าว่าตอนนี้หวานบ้าและคลั่งไคล้แบบ Legend of the Blue Sea และลีมินโฮมาก
บ้ามาก
อย่างที่แจ้งนะคะ ใครทราบเบาะแสของการมาของมาเมืองไทยของลีมินโฮช่วยแจ้งหวานด้วย ไม่ว่าจะเป็น direct message หรือว่าจะใน Instagram อะไร บอกหวานหน่อยว่าสรุปว่าเนี่ยเขาจะมาวันที่สามหรือวันที่เจ็ด
ไม่แล้วเข้ามาแล้วพี่จะทำไม
แล้วถ้ามาวันที่เจ็ด วันที่เจ็ดมามากี่โมงที่ไหนอะไรยังไง ช่วยแจ้งหวานด้วยนะคะ
แล้วถ้าวันที่เจ็ดหนูมีอีเวนต์พี่จะไปกันพี่จะทิ้งหนูเลยใช่ไหม
ก็เดี๋ยวให้พี่โจดูแลก่อน พี่ พี่ขอไปเจอลีมินโฮที่เอิ่มสุวรรณภูมิก่อนนิดนึง
พี่ก็เลยทิ้งหนูเลยอย่างเงี้ยใช่ไหมผู้ชาย่สำคัญกว่า
ใช น้องคะไม่น่าถาม
มันไม่น่าไม่น่าจะ
เออ เราไม่น่าถามเรื่องผู้ชายนะ
เกลียดพี่หวานจังเลยอ่ะ
อ่ะ อย่าลืมนะคะ ส่งให้หวานด้วย สวัสดีค่ะ
ก็ตอนนี้เรากำลังจะ
อ้าว
เรา
คามาดอยู่ด้านหลังนี่
เราจะไปตรวจตลาดอีกที่หนึ่งค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราไปดูในซูเปอร์ด้วยว่าไฮเฮิร์บผลิตภัณฑ์
ใช่
ทำความสะอาดฟันเนี่ยอยู่ตรงไหนของเซ็นทรัลลาดพร้าว
เพราะว่าเพราะว่าเขาบอกว่าที่เซ็นทรัลลาดพร้าวเนี่ยมีทั้งช็อปของซาบีน่าแล้วก็มีทั้งช็อปของคามาดเราก็ต้องไปตรวจตลาดนิดนึง
ใส่ว่าโทษทีเพิ่งเซ็นสัญญากับลูกค้าเสร็จ
อ้าวหวานเจี๊ยบเดินหมุนซ้ายหมุนขวาแล้วร้านอยู่ไหนอะชั้นใต้ดินมันงงมากอยู่ คนนี้บอกว่าเดี๋ยวหนูไปสืบให้ค่ะ เดี๋ยวบอกให้นะ
เออ
พี่หวานน้องการบอกว่าเดี๋ยวการการพันนิธิการบอกไปสืบให้
อ่าส่ง แต่ส่งให้แล้วเราดันนั้นถูกได้ปะ
ชุดตรวจตลาดสวยมาก ไม่หนูคริสต์มาสทำงาน แต่ว่าแวะมาตรวจตลาดก่อนนิดนึง เจ็ดไม่มีอีเวนต์ค่ะ ถามเฉยๆ
อืม
เจ็ดพักผ่อนเพราะว่าเดือนนี้แน่นมากเลย ร้านอยู่ไหนก็ไม่รู้อะ ใช่ไหมเซ็นทรัลลาดพร้าวมันใต้ดินเนาะ เอ้ยไม่ใช่ใต้ดินมันวุ่นวายมันงงเนาะ อยู่ไหนวะ คนไม่ค่อยดูไลฟ์ Facebook แล้วใช่ไหม แต่ว่ามีคนบอกว่าให้ไลฟ์ใน Facebook บ้าง จะได้เก็บไว้ ทำตามคำขอแล้วนะ
เออ
หวานเจี๊ยบทำอะไรอยู่ คุยโทรศัพท์อะไรอยู่ก็ไม่รู้
เอา
รีมินโฮอยู่นั่นน่ะ เจอแล้ว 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 อยากกินไอติม อืม นุ่นจีนมากโอเคมากบอกดู ดูคืออะไรอ่ะ อ้าวไม่ใช่ร้านคามาดนี่หว่า พี่หวานอยู่ไหนอ่ะ นู่นเหรอ
แถวร้านซาผม แถวร้านซาผม
พาไปหน่อย ตรงไปก่อนใช่ไหม
เดี๋ยวฉันส่งให้เดี๋ยวฉันส่งให้ เราเรื่องย่อนี่คือได้ยังอ่ะเรื่องย่อ
ของ
อ๋อ
ละลายซับเหมือนกันนะที่เนี่ย มันมีแต่ของกระจุกกระจิก น่าซื้อไปหมดเลยอะ
อ่ะแล้วน้องแอมว่าไง
พี่เดินมาสามรอบแล้วหาไม่เจออะ ทำไมล่ะ
แล้วแล้วแอมส่งรูปใครเด็กน้อยมา
เมื่อกี้เราเดินมาแล้วตรงเนี้ย
อ๋อ อืม ได้ได้ได้
ไลฟ์ในนี้แหละพี่คริสดูง่ายดูย้อนหลังได้ สวัสดีค่ะ เดินเช็คตลาด หาร้านคามาด เขาบอกว่าคามาดมีช็อปที่นี่ เพราะเมื่อกี้นี้ไปซาบีน่าแล้ว นี่ก็เลยเดินตามหาร้านคามาดอยู่ค่ะ เราจะไปดูของของเรา ซึ่งตรงเนี้ยเดินมาแล้ว แต่ตอนนี้กำลังเดินตามพี่หวานอยู่ พี่หวานบอกเขารู้ว่าอยู่ตรงไหน เดินมาสองรอบแล้วเนี่ย พี่หวานเราเดินมาแล้วไง ตรงไปอีก อ๋อ เมื่อกี้โค้งเร็วไป เป็นการเลี้ยวเร็วไปหนึ่งล็อก
ของอาจารย์ยอด
ก็เลยวนรอบใหญ่อีกหนึ่งรอบเลย ถามรปภเลยคือใช่ไหมคนดูอึดอัดแทนใช่ไหมอ่ะเราผ่านซาบีน่าอีกรอบแล้วค่ะ <laughs> ตรงนี้ก็เดินมาแล้ว นี่คือรูเดิมเลย exactly เจอแล้วอยากจะกรี๊ดเลยนะ จริงๆมันหาไม่ได้ยากหรอก พวกคุณไม่ค่อยมาเอง
ได้สิไม่ติดอะไรหรอก
คุยเรื่องผู้ชายอีกแล้วเหรอ คุยเรื่องผู้ชายอีกแล้วเหรอ อุ๊ย เจอแล้ว เจอแล้ว ปุ่มคามาด คามาด beauty shop เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์
อุ้ยสวัสดีค่ะตายแล้ว
สวัสดีค่ะ ไลฟ์อยู่ค่ะ มา มาเยี่ยมร้านคามาดค่ะ
ตายแล้วตกตกใจมาก
เจ้าของร้าน เจ้าของร้านเหรอคะ
เดี๋ยวให้น้องถ่ายรูปกับคุณคริส
ได้เลยค่ะ ฝากขายผลิตภัณฑ์เราด้วยนะคะ
โปรโมท ขายดีค่ะ Ready to White ขายดี
คน Ready to White ขายดีใช่ไหมคะ
ขายดีค่ะ
พนักงานเหมือน import มาจากเกาหลีเลยสวยมาก อ่ะ Ready to White ตอนนี้มีเป็นแพ็ค ขายเป็นแพ็คอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เท่าไหร่อะคะ เป็นแพ็คอย่างนี้
อันนี้สามเก้าห้าค่ะ
คุ้มค่ามากเลย
ใช่คุ้มค่ามากเพราะว่าตัวนี้ตัวเดียวก็สามเก้าห้าแล้ว
แต่อันนี้มีมีจำนวนจำกัดใช่ไหมคะ
มีของแถมด้วยใช่ ก็ก็คือเราใช่มีจำนวนจำกัดก็เราก็ถ้าหมดก็สั่งมาใช่ใช่
คือช่วงนี้ช่วงปีใหม่ใช่ไหมคะ ดีมากเลยมันดีมากเลย
นี่ไงเดี๋ยวคุณคริสถ่ายกับไอ้ตรงนี้หน่อย
ถ่ายกับหน้าตัวเองเหรอ
ถ่ายกับหน้าตัวเอง
Instant Whitening Miracle จริงๆ อ้าว Ready to White มีหลายอย่างนะ
ใช่นี่ทั้งเซตเลยนี่มีหน้ามีหน้าตลอดมีหน้าทุกอัน
มี Body Cleanser มีหน้าทุกอัน น่ารักจัง เออจริงด้วย สิ่งนี้คือ สามร้อยเก้าสิบห้า และอย่างเดียว
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
แต่ว่า
แต่ถ้าเซตนี้สามเก้าห้าเลยคุ้มมาก
ถ้า ซึ่งมันจะหมดเร็วมาก
ใช่
อืมโอเคค่ะ
เดี๋ยวให้น้องถ่ายกับคุณคริสนิดนึง จ้าจ๋ามาถ่ายเร็ว
คุณจ้าจ๋า ขอถือผลิตภัณฑ์ได้ไหม
ได้มาเดี๋ยวหนูถ่ายให้ โฆษณาเซ็นทรัลค่ะสาขาเซ็นทรัลลาดพร้าวให้ด้วยนะคะ
นี่ไงคะบอกอันนี้อันนี้เป็นวิดีโอไลฟ์อยู่นะคะ
ค่ะ เฮ้ยมันต้องมันต้อง
อีกอันอีกตัวหนึ่ง นี่ใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม
ค่ะ
คือพี่อยู่ทางนี้ มันต้องทำยังไงอ่ะต้องใช้กล้องพี่หวานถ่าย
ตามว่า
โอ้ยไม่ใช่ถ่ายกับเขาต้องใช้กล้องพี่ถ่าย
อ๋อโอเค
นี่กล้องไลฟ์หนู
อ๋อโอเคได้ค่ะเดี๋ยวหนูถ่าย แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวขอไลฟ์
พี่หวานถือไลฟ์
อันนี้คุณคริสไลฟ์อยู่
ได้
นิ้งฝากสื่อไลฟ์ด้วยค่ะ
พี่เขาจะถ่าย
อ่าพี่ก็ถ่ายก่อน
แต่ต้องมุมนี้นิดนึงค่ะเพราะว่าจะได้มีข้างบน
เอาแสงใช่ไหม
มีข้างบนใช
อ๋อ ตัวเราใช่ไหม
่ จะได้เห็นผลิตภัณฑ์ เหยียบมันเหยียบอีกโอเค
อยู่นี้เร็ว นี่ meeting ลีมินโฮที่หวานจะไปดู
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวจะบอกเจ้าของเจ้าของคามาดให้ เพื่อนนุกเองอ๋อค่ะ
ทำอะไรอ่ะ
สไลด์ลีมินโฮอยู่ <laughs> อ่ะ ไปถ่ายรูปสิ
เสร็จแล้ววันเจี๊ยบ
เอาตายละ
จะบอกว่า บอกว่าอันนี้กับพี่เจ้าของร้านนะคะ
ค่ะ
อ่ะโปรโมทสาขาตัวเองเลยค่ะ
ค่ะ ก็ถ้าสนใจสินค้าคามานะคะ สินค้าเราทั้งดีนะคะ แล้วก็ราคาคุณภาพ แถมพรีเซนเตอร์นะคะ สวยด้วย ยังไงก็มาโปรโมท Ready to White ค่ะ
Ready to White นะคะ Ready to White
มาโปรมามามาแวะช็อป มาแวะตามกันได้นะคะ ที่คามาสาขาเซ็นทรัลลาดพร้าวค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะแวะอะไรนะคะ
แวะตามค่ะ
แวะตำได้ค่ะแวะตำอ่ะให้ นี่เราจากคนไทยทีเหมือน import มาจากเกาหลี นี่ ฝากไว้ ฝากไว้นะ ready to white
ฝากไว้นะ
ฝากไว้นะ ready to white
อ่ะ ต่อไปเราไปดูที่ High Herb
High Herb ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขายดีๆนะคะ การตรวจตลาดในขั้นตอนต่อมาโอเคไอจะบอกพิกัดของยูให้นะร้านคามาดเนี่ยจะอยู่ติดกับแถวแถว
การตรวจตลาด ดีค่ะ
แถวแถวเอ่อ BreadTalk ติดติดกับ BreadTalk ซึ่งตอนนี้หิวมากเลยอะ
บอกว่าไม่เกินเที่ยง อยู่มีงาน
ไฮเฮิร์บเราก็ไปดูในซุปเปอร์มาร์เก็ต
กี่โมง
แต่กว่าจะถึงซุปเปอร์มาร์เก็ตคือของกินมันแบบ มันเยอะมากอะ ของกินมันเยอะมาก
โมงแสดงว่าได้ไม่ต้องตก
พี่หวาน เดี๋ยวขอยืมตังค์ซื้อขนมหน่อยละ
เดี๋ยวไอก็ไอก็ไอ้นั่น
ยืมตังค์พี่หวานซื้อขนม เพราะเราไม่ได้เอาตังค์มาเฮ้ย
เออเพราะว่าถ้าแปดโมง
ทางนู้นทางนู้นทางนู้น
ถ้าอยู่ต้องไปกับย่าแปดโมง เจ็ดโมงครึ่งเพิ่งเริ่มจะเริ่ม แปด
มาในโซนของอ่ะ ผลไม้อยากกิน
อจอ อจอ ไอว่าไม่ไปที่เป็นของได้เก้าโมง แต่พวกไอออกแปดโมง ออกมาถ้าถูกเขาบอกว่ายูไอ
โอ้ย ของกินเยอะมากอ่ะ แค่จะมาตรวจตลาดทำให้หิวขนาดนี้ ซุปเปอร์มาร์เก็ต อันนี้คือซุปเปอร์มาร์เก็ต ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ อุ๊ยซื้อขนมดีไหมเนาะ โทษค่ะ ได้เวลาช็อปคุณหอวังพี่คริสท่าทางจะหิวมากใช่หิวเหมือนกันเนี่ย ยาสีฟันอยู่ตรงไหนอะ ทำไมชุดน่ารักมากค่ะคุณคริสขอบคุณค่ะ มีคนเขียนเข้ามาว่าเซนล่าแสดงว่าเพิ่งเข้ามาแน่เลย
ไปไหนคะ
ยาสีฟันค่ะ
บ้าแผนกยาสีฟันสิ
หาอยู่ พี่คริสอวยพรหน่อยจะสอบแล้วแอบครูดูอุ๊ย
เพราะนะคะยาสีฟันอยู่ตรงไหน ล็อกเกอร์สิบล็อกเกอร์สิบ
แอบครูดูเหรอคะ ล็อกเกอร์สิบโอเค ถึงแล้วค่ะล็อกเกอร์สิบ อ่ะหาค่ะ
ตรงไหนเนี่ย
เขามีหรือเปล่าที่เนี่ย
นี่ไง
เออ ปึ้ง
นี่นะคะ ตึงอยู่ตรงนี้
ถึงอยู่ตรงนี้ค่ะ
ไฮเฮิร์บยาสีฟันที่ดีที่สุด ตึง ตึง ตึงตึงตึง
โอเคสบายใจแล้วพี่หวานซื้อของกินให้หน่อยหิว
ได้แล้วก็อย่าลืมทาแป้งบานาบี้ด้วยนะ
เอออย่าลืมทาแป้งปานามีด้วย
บานาบี้เป็นแป้งที่ควบคุมความหวานได้แปดชั่วโมง ซื้อของกินไหนดีคะข้าวโพด
ข้าวโพดก็ได้
เราต้องเอื้อ
โอ้ยพี่หวานพี่หวานพี่หวานระวัง
โทษค่ะ
โทษค่ะ
โอ้ลูกสาว
พี่หวานเกือบเหยียบเด็กตัวเล็กๆหนึ่งคน
เด็กตัวเล็กเกินไปอ่ะไม่ใช่เพราะหวานตัวใหญ่นะ
สูง สูงไม่ถึงเข่าเขานะ ข้าวโพดก็ได้พี่หวาน ข้าวโพดก็อยากกิน ขนมปัง
ไปอ่ะ
กินเข้าไปก้อนแป้ง
อยู่ไปกินในนี้กับไอเถอะอยากกินมากน้ำลายไหลอ่ะ
อะไรอ่ะ
ซูดาริอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
เป็นมาม่าเกาหลีอ่ะเป็นต้มๆนี่ไงหน้านี้ที่ไอชีเมื่อเช้านี้
อยู่ที่ไหนอ่ะ ยูเฟรนช์ฟรายชีส dip คืออะไร
ไม่ไหวยูโหด
อ๋อเหรอ มันเป็นแบบ ไขมันและคอเลสเตอรอลเท่านั้นใช่ป่ะ
มันดูโหด
<sighs> ไม่ทำงานเลยดูแต่พี่คริส
นี่ไงวราพรออกมาซาลาเปา อะไรอีกอะยู
ข้าวโพด
ไหนละ
ไม่รู้อ่ะก็เห็นพี่พูดนึกว่าพี่รู้อยู่ตรงไหน โอ้ย เดินจนย่อยอาหารหมดแล้วเนี่ยหิวมาก สิ่งนี้คืออะไรสิ่งนี้คืออะไร สวัสดีค่ะ เอ๊ะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ Little Home เหมือนวันนั้น ไปกินไปแอบกินของเพื่อนมีอันนึง Little Home อร่อยมาก ใช่ Little Home ป่าวะ หาก่อน เหมือนวันนั้นหนูกินของ อร่อยมากอ่ะ
เด็กจ๋า
ไม่รู้ใช่ Little Home เปล่า
ดีกว่าเนาะจะได้แบบพูดพูดพูดนี่เพราะเดี๋ยวมา
ต้องเห็นค่ะจำไม่ได้เหมือนกันกินเยอะ
จะมาอยู่
ขอบคุณค่ะดูน่ากินมากเลยอ่ะ
อะไรหรอ
puff pastry คือดูน่ากินมาก
จ้า
ข้าวโพดก็ได้วะ
ฮัลโหล
เราต้องเดินมาในโซนของแบบ
เปิดบริษัทเองคือไม่ใช่เปิดนี้งานกัน
คิดไม่ออกเลยว่าจะกินอะไรเดี๋ยวก็กินข้าวเหนียวหมูปิ้งซะเลย พี่หวาน
พี่นึกออกไหม
ไปก้อนแป้งก็ได้
เออไม่ใช่ว่าอ่ะพี่เอาพูดง่ายๆพี่ดูแลพี่วูดดี้อ่ะที่ทำงานอยู่เนี่ยถ้าสมมติว่าเทปของพี่อ่ะถูกไปออนไลน์ศิลปินคนตลอดเวลาตลอดเวลา
ขนมปังแล้วกัน
ห้าปีอย่างเงี้ยมีงานปุ๊บมีงานประจำปีเปิดคลิปนี้มีงาน เปิด
กลับไปที่เดิมเบรดทอล์ก
ถูกไหม
พี่คริสชวนชวนหิวอ่ะใช่มันเนี่ยเดินจนหิวเลยตอนเนี้ย แต่เดี๋ยวนี้เสร็จแล้วคุณก็จะไปออฟฟิศไปทำงานต่อ ทำงานคุณทำงานเสร็จแล้วค่ะ ก็เลยลงมาตรวจตลาด ซาบีน่าคอลเลคชันใหม่กับร้านคามาดเพราะว่าที่นี่มี อ่ะ
เอาทำไมคะ tie-in ขนมปังอะไรคะ
ไม่ได้ tie-in ขนมปังบอกว่าเลือกเลยค่ะ โอเค พี่คริสไปแล้วนะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับการติดตาม แล้วคราวนี้ก็ไลฟ์ใน Facebook อย่างที่สัญญาไว้แล้วนะ เจอกันค่ะ มีน้องบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปบอกพี่ ว่าเดี๋ยวจะไปสืบให้เรื่องลีมินโฮวันที่เจ็ด
โอ้ยห้ามโกหกนะ
ในไหน Instagram Story
บอกมาเลย direct message อะไรมาก็ได้ ส่ง message มาก็ได้ทำอะไรก็ได้ ให้รู้ว่า
คือแบบบ้ามากอะ
บ้ามาก
บาย